ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องถึงเวลาซีรีส์ วันนี้เราจะมาสปอยซีรีส์เกาหลีเรื่องครอบครัวเหนือธรรมชาติในตอนที่ สิบเอ็ด ถ้าพร้อมกันแล้วก็ขอเชิญรับชมได้เลยค่ะ ในคืนนั้นพระเอกเลยได้มาอยู่บ้านที่ทะเลกับนางเอก ทั้งสองคนหยอกล้อด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วนางเอกก็ถามพระเอกว่าเขาย้อนอดีตได้ยังไงในตอนที่เขาไม่มีความสุข พระเอกจึงพูดว่าเป็นเพราะนางเอกคือครอบครัวของเขา เขาก็ต้องย้อนไปช่วย นางเอกจึงสั่งห้ามไม่ให้พระเอกย้อนกลับไปเมื่อ สิบสาม ปีก่อน พระเอกจึงสัญญาว่างั้นเขาจะรอจนอีนามีลูกมีหลานก่อนเขาค่อยย้อนเวลากลับไปช่วยนางเอก เพราะตัวเขาเองก็ไม่อยากเสียช่วงเวลาที่มีความสุขกับนางเอกไป ก่อนที่ทั้งสองคนจะจูบกันอย่างดูดดื่ม วันรุ่งขึ้นพระเอกได้มาสั่งอาหารร้านเดียวกับแม่นางเอก เขาสั่งอาหารกลับบ้านสองชุด แม่จึงรู้ว่านางเอกยังมีชีวิตอยู่ แม่ไม่เข้าใจว่าทำไมนางเอกถึงต้องทำขนาดนี้เพื่อหนีตัวเธอไป แต่พระเอกตอบกลับว่าที่เธอทำไปเป็นเพราะว่าไม่อยากให้เขาตาย เพราะเมื่อ สิบสาม ปีก่อนคือตัวพระเอกเองที่เอาชีวิตของตัวเองเข้าแลกเพื่อให้นางเอกรอด ก่อนที่จะไปพระเอกได้ขู่แม่นางเอกว่าห้ามทำอะไรเธอเด็ดขาด ด้านนางเอกเมื่อตื่นขึ้นก็หันไปไม่เจอพระเอก นางเอกกังวลมากจึงได้รีบออกไปหาเขา ซึ่งเวลานั้นพระเอกก็ได้กลับมาที่บ้านพอดี เขาแค่ออกไปซื้ออาหารให้เธอ ต่อจากนั้นทั้งสองก็ได้เที่ยวเล่นด้วยกันอย่างสนุก แล้วพวกเขาก็มานั่งพักทานขนมด้วยกัน นางเอกพูดว่าตอนนี้ควรถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้ว เพราะทุกคนรอเขาอยู่ นางเอกก็ยังได้บอกเรื่องที่คนที่บ้านรู้ว่าพระเอกกำลังจะตาย แต่ตอนนี้อีนายังไม่รู้ ในฝั่งของอีนา หลังจากที่เธอใช้พลังพิเศษจนรู้ว่าพระเอกกำลังจะตาย ก็มานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวในห้อง ที่บ้านพอพระเอกกับนางเอกกลับมาถึง แม่ก็บอกว่าอีนารู้เรื่องที่พระเอกใกล้ตายแล้วด้วยพลังของเธอ พระเอกจึงได้รีบเดินไปหาอีนา อีนาเสียใจที่เป็นคนทำลายแผนการนางเอกที่จะช่วยพระเอก ส่วนนางเอกก็ได้มาขอโทษแม่พระเอกที่ทำตามแผนไม่สำเร็จ แต่แม่ก็เข้าใจและเห็นถึงความเสียสละของนางเอก แม่พระเอกก็รู้อยู่แล้วว่ามันคงเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ เพราะฝันของเธอมันคือคำสาป รวมถึงเธอยังฝันถึงคุณหมอว่าจะหลอกดงฮี ในขณะเดียวกันดงฮีก็ได้เล่าเรื่องสมัยก่อนว่าเธอเคยเป็นนางแบบชื่อดัง แต่ก็เป็นเพราะความฝันแม่ที่เห็นว่าจะเกิดอุบัติเหตุในแฟชั่นโชว์จึงสั่งไม่ให้ดงฮีไป จนสุดท้ายต้องมีคนมาเดินแทน แต่รองเท้าก็ถูกออกแบบมาให้ดงฮีโดยเฉพาะ นางแบบคนนั้นจึงใส่เดินไม่ถนัดจนเดินตกเวทีไป ดงฮีก็นึกเสียใจที่เชื่อความฝันของแม่ เธอเลยบอกว่าพระเอกไม่ต้องเชื่อแม่ก็ได้ เพราะอนาคตเขาจะต้องเป็นคนเลือกด้วยตัวเอง นางเอกได้เดินเข้าไปปลอบอีนา อีนาร้องไห้ที่คิดว่าตัวเองเป็นคำสาปที่ทำให้แม่ของเธอต้องตาย และพระเอกยังจะต้องมาตายในวันเกิดของเธออีก นางเอกจึงเข้าไปบอกว่า เธอจะเป็นคนช่วยถอนคำสาปทั้งหมดให้ วันต่อมา คุณหมอและดงฮีก็ไปดูเรือนหอด้วยกัน ดงฮีจึงถามว่าให้เขาไปอยู่บ้านเธอก่อนไหม คุณหมอก็มีท่าทีร้อนรนอย่างเห็นได้ชัด ดงฮีจึงบอกว่าล้อเล่น หลังจากนั้นคุณหมอก็แอบไปเจอกิ๊ก ซึ่งในระหว่างนั้นเองนางเอกก็ได้แอบไปตามถ่ายรูปไว้ ก่อนที่เธอจะส่งรูปไปขู่คุณหมอ เธอยังบอกอีกว่าครอบครัวบกมีพลังพิเศษ แล้วตอนนี้พวกเขาก็รู้เรื่องที่คุณหมอแอบทำจนหมดแล้ว คุณหมอคิดว่านางเอกมาขู่เอาเงิน นางเอกจึงได้โอกาสเรียกเงินจากหมอไปสองร้อยล้านวอน เขาที่ไม่มีเงินเลยตัดสินใจจะเข้าไปแย่งโทรศัพท์นางเอก พี่ชายนางเอกที่ผ่านมาจึงได้เข้าไปช่วยจัดการให้ นางเอกจึงบอกหมอให้ตัดใจเรื่องงานแต่ง จากนั้นเธอจึงได้ออกมาคุยกับพี่ชาย พี่ชายก็ยังคงเป็นห่วงนางเอก แต่เธอเลยบอกให้เขาห่วงตัวเองดีกว่า ที่แอบช่วยเธอลับหลังแม่ ส่วนพระเอกก็ได้มาหาอีนา อีนาจึงได้แกล้งหลับ พระเอกเลยมาหาดงฮีแทน จนเห็นว่าเธอกำลังแอบกินขนม พระเอกเลยบอกว่าเธอไม่จำเป็นต้องแอบกินอาหารก็ได้ เพราะจริงๆแล้วดงฮีก็ไม่ค่อยผอมตั้งแต่แรก เรื่องนี้ทำให้เขาคิดถึงสมัยเด็กในตอนที่เขาป่วยแต่ไม่อยากกินข้าว ดงฮีจึงกินแทน และเขาก็ได้ย้อนเวลากลับมาในช่วงนั้น พระเอกในสมัยเด็กบอกว่าเวลาเห็นดงฮีกินมันทำให้เขาอยากกินอาหารด้วย พระเอกจึงบอกว่าตอนนั้นคือช่วงเวลาที่ดงฮีดูดีที่สุดเพราะได้เป็นตัวของตัวเอง ตัดกลับมาที่นางเอก เธอได้รับเงินสองร้อยล้านวอนจากคุณหมอ เขาขอให้เธอรักษาสัญญา แล้วเกสก็ได้เดินเข้ามา นางเอกรู้ว่ามันเป็นแผนการของแม่เธอ ต่อมาเกตได้พาดงฮีมาที่เรือนหอ ซึ่งในขณะนั้นหมอก็ได้พากิ๊กมาที่นี่ เกตพยายามเดินหากิ๊กที่ซ่อนไว้ จนในที่สุดก็เจอกิ๊กซ่อนอยู่ในห้อง หมอที่โดนจับได้เลยคุกเข่าลงไปขอโทษ เขาบอกว่าจะยอมทำทุกอย่างขอแค่ไม่ยกเลิกงานแต่ง ดงฮีจึงบอกว่าที่หมอจะแต่งงานกับเธอก็มีแต่เพราะเรื่องเงิน แล้วเธอจึงได้ทวงเงินที่ให้เขายืมไปเปิดคลินิก ขณะนั้นนางเอกจึงเดินเข้ามาบอกว่าเธอทวงเงินแทนให้แล้ว แล้วนางเอกกับเกสก็ร่วมมือกันแกล้งหมอ จนหมอเผลอผลักเกสตกตึกไป ดงฮีจึงได้ตัดสินใจกระโดดลงไปช่วย แล้วพาเกสบินขึ้นมา เกสดีใจที่ในที่สุดดงฮีก็กลับมาบินได้ นางเอกที่เห็นภาพเหตุการณ์ก็นึกถึงความฝันที่แม่เล่าให้ฟัง จะมีการทะเลาะกันที่เรือนหอ แล้วดงฮีจะร้องไห้ แต่สิ่งที่นางเอกเห็นคือดงฮีร้องไห้ไม่ได้เพราะเสียใจ แต่เป็นเพราะเธอดีใจที่กลับมาบินได้อีกครั้ง แล้วทั้งสามคนก็เข้าไปกอดกัน หลังจากกลับมานางเอกจึงบอกว่าความฝันของแม่ไม่ใช่คำสาปแต่มันคือการเตือนอนาคต ถ้าเราตีความความฝันให้ถูก เราจะสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ นางเอกจึงปลอบว่าเรื่องพระเอกเธอจะเป็นคนช่วยเอง แล้วพ่อพระเอกบอกว่านางเอกเป็นคนที่กอบกู้ครอบครัวของเราจริงๆ ด้านพระเอกก็ได้พาอีนามาที่สวนสัตว์ เพื่อซื้อสายไหมให้ตามสัญญาในวันเกิดตอนอีนาเป็นเด็ก แต่ตอนที่พวกเขามาถึงสวนสัตว์ก็เกือบปิดแล้ว พระเอกก็เลือกที่จะซื้อตั๋วพาอีนาเข้าไปตามสัญญา และในที่สุดก็ได้ซื้อสายไหมให้อีนา พระเอกบอกว่าเขาจะเป็นคนไปช่วยนางเอก และนางเอกก็จะเป็นคนช่วยครอบครัวบก แต่วันเกิดของอีนาคือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้เกิดขึ้นจริง แล้วมันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตพระเอก ก่อนที่เขาจะเข้าไปกอดอีนา ในคืนนั้นขณะที่นางเอกออกมาทิ้งขยะ ก็เห็นพี่ชายแอบมาดูหน้าบ้าน นางเอกจึงได้ตามกลับมาที่ร้านซาวน่า แต่แม่ก็ไม่ยอมคุยด้วย เพราะเธอมีนัดแล้ว ซึ่งนัดของแม่ก็คือแม่พระเอก แม่นางเอกได้เอาลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมาคืนให้ นางเอกก็ซึ้งใจเป็นอย่างมาก เรื่องก็ได้เล่าย้อนกลับไป ว่าเรื่องนี้รวมถึงเรื่องที่ไปช่วยดงฮีก็เป็นแผนการของแม่นางเอกทั้งหมด เงินสองร้อยล้านวอนก็เป็นเงินของแม่นางเอก นางเอกจึงได้เข้าไปถามแม่ว่าทำไมถึงทำแบบนี้ แม่จึงบอกว่าการที่เสียนางเอกไปเธอเสียใจเป็นอย่างมาก แต่ตอนนี้แม่ก็ดีใจที่นางเอกยังมีชีวิตอยู่ และเธอจะได้มีครอบครัวที่ดีจริงๆ ก่อนที่แม่จะลูบหัวและปลอบเธออย่างเอ็นดู นางเอกก็ร้องไห้ ในคืนนั้น ทุกคนในครอบครัวโบกก็ทานข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข เอกก็ได้ทำอาหารในสมัยเด็กที่พวกเขาเคยกินออกมา ดงฮีก็ได้กินข้าวอย่างมีความสุข วันต่อมาอีนาก็ได้กลับมาอยู่ชมรมเต้น ในตอนพักเธอก็มาฝึกท่าเต้นอยู่คนเดียว จุนอูที่เห็นจึงได้เข้ามาช่วยเธอฝึกซ้อม ส่วนพระเอกกับนางเอกก็มาทานข้าวด้วยกัน นางเอกที่เห็นพระเอกย้อนมาจากในอนาคตจึงหันไปยิ้มให้ ด้านแม่พระเอกก็ยังคงฝันร้ายเห็นเปลวไฟจนสะดุ้งตื่น พ่อจึงได้เข้าไปปลอบและอยู่ข้างๆ ต่อมาพ่อและแม่พระเอกจึงได้มาเต้นด้วยกันย้อนวันวานเหมือนที่เต้นกันในสมัยก่อน พระเอกที่แอบมองจึงทำให้เขานึกถึงช่วงเวลาในสมัยเด็ก และเขาก็ได้ย้อนเวลากลับมาตอนนั้น พระเอกบังเอิญหันไปเห็นนางเอกสมัยเด็ก ตอนนั้นเธอโดนเพื่อนล้อที่ขับจักรยานไม่เป็น พระเอกจึงได้แอบเข้าไปช่วยเธอจนขี่จักรยานได้ แล้วโลกทั้งใบในอดีตของเขาก็มีสี พอกลับมาก็พบว่าตัวเองมีรอยแผลที่คอ เหมือนกับตอนที่เขาย้อนเวลากลับไปช่วยนางเอกเมื่อ สิบสาม ปีก่อน พระเอกจึงพยายามปิดแผลนั้นไม่ให้ใครเห็น ก่อนที่จะมาทานข้าวด้วยกันอย่างมีความสุข แล้วตอนที่ สิบเอ็ด ก็จบลงตรงนี้ ขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อไม่พลาดการสปอยซีรีส์ในตอนต่อไปค่ะ